5 กันยายน 68 อีกวันสำคัญของประวัติศาสตร์การเมืองไทยครับ โดยที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรได้มีการประชุมสภานัดพิเศษนะครับ คาดว่าตอนนี้กำลังเข้าสู่วาระการโหวตนายกรัฐมนตรีคนที่ 32 นะครับ โดย 2 แคนดิเดตสำคัญก็คือคุณชัยเกษมนิติสิริจากพรรคเพื่อไทย และคุณอนุทินชาญวีรกูลจากพรรคภูมิใจไทย ขั้นตอนการโหวตจะใช้วิธีขานชื่อทีละคนนะครับ แล้วก็ผู้ที่จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีต้องได้เสียงเกินกึ่งหนึ่งหรืออย่างน้อย 247 เสียง ซึ่งขณะนี้สภามีสมาชิกทั้งหมด 492 คนนะครับ ดูจากภาพประกอบ ขอบคุณภาพจากไทย PBS ด้วยนะครับ กลุ่มที่สนับสนุนนายอนุทินนะครับนำโดยพรรคภูมิใจไทย อันนี้มีเสียงสนับสนุนกว่า 149 เสียง หากร่วมกับเสียงจากพรรคประชาชนที่มีมติหนุนเต็มที่นะครับ ส่วนพรรคเพื่อไทยถือครองประมาณ 200 เสียงนะครับ พร้อมเสนอเงื่อนไข หากเลือกนายชัยเกษมจะยุบสภาทันทีหลังแถลงนโยบาย แต่โอกาสที่จะได้เสียงจากพรรคประชาชนยังเป็นไปได้ยาก ประธานสภายืนยันว่าจะไม่มีการแสดงวิสัยทัศน์ แต่เปิดให้มีการอภิปราย โดยเพื่อไทยเตรียมยกประเด็นคุณสมบัติและข้อกฎหมายของนายอนุทินขึ้นมาเป็นประเด็นถกเถียงทำให้การโหวตนายกรัฐมนตรีวันนี้จะถูกจับตาอย่างใกล้ชิดว่าใครจะได้เป็นผู้นำรัฐบาลคนใหม่